หัวข้อแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของ พื้นที่ระหว่างเส้นโค้งนะครับ สมมุติว่าถ้าเรามี เส้นโค้ง 2 เส้นนะครับ ก็คือเส้นของฟังก์ชัน f แล้วก็เส้นของฟังก์ชัน g ถ้าเกิดว่าเราต้องการหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้ง 2 เส้นนี้นะครับ ตั้งแต่ a จนถึง b ซึ่งก็คือพื้นที่ที่แรงเงาตรงนี้นั่นเองนะฮะวิธีการหาก็คือเราจะหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งของกราฟ f นะครับ แล้วก็ลบกับ พื้นที่ใต้เส้นโค้งของกราฟ g นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้น การหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งของกราฟ f ก็คือการอินทิเกรตนั่นเองนะครับ ก็คือเราอินทิเกรต f(x) dx ตั้งแต่ a จนถึง b นะครับ ก็ได้การตั้งอินทิเกรตก้อนแรกนะครับ แล้วก็ลบกับการอินทิเกรตของ ฟังก์ชัน g นะครับ ก็คืออินทิเกรตตั้งแต่ a จนถึง b ของ gx dx นะครับ เพราะฉะนั้นพอเรารวม 2 ก้อนนี้เข้าด้วยกันนะครับ ก็จะกลายเป็นอินทิเกรต a ถึง b ของ f(x) ลบ gx คูณอยู่กับ dx นะครับ ซึ่ง ความหมายของการตั้งอินทิเกรตอันเมื่อกี้นะครับ ก็คือ f(x) ลบ gx ความหมายก็เหมือนกับว่าถ้าเราต้องการอินทิเกรตบนช่วง a ถึง b เนี่ยนะครับ แล้วก็หาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งตรงนี้ สิ่งที่เราทำก็เหมือนกับการที่เรา แบ่งช่วง a b ตรงนี้นะครับ ออกเป็นช่วงย่อยๆด้วยกันนะครับ แล้วเราก็สร้าง สี่เหลี่ยม ผืนผ้าขึ้นมานะครับ โดยที่ให้ความสูงของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับ ปลายด้านบนของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยไปจดกราฟเส้นบนนะครับ แล้วก็ปลายด้านล่างของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยมาชนกราฟเส้นล่างนะครับ หรือก็คือว่าความสูงเนี่ยก็คือเป็น fx ลบกับ gx นั่นเองนะครับ ส่วนความกว้างของสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คือกว้างเท่ากับ dx นะครับ ก็คือความกว้างจะน้อยๆนะฮะ เสร็จแล้วเราต้องการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ละชิ้นแล้วก็รวมมันเข้าด้วยกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย การหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้งเนี่ยนะครับ ก็เลยกลายเป็นผลรวมของความสูงคูณอยู่กับความกว้างนะครับ หรือพอเรา take limit เข้าไปเมื่อ n เนี่ยเข้าใกล้ infinity นะครับทำให้เราได้ว่าโอเคพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ระหว่างเส้นโค้ง 2 เส้นเนี่ยก็คือการตั้งอินทิเกรตตั้งแต่ a ถึง b ของ fx ลบ gx คูณอยู่กับ dx นั่นเองนะฮะ ดังนั้นเราก็เลยได้ทฤษฎีขึ้นมาครับ บอกว่า ถ้าเกิดว่าเรามีฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่มีความต่อเนื่องโดยที่ f(x) เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ gx ความหมายก็คือ f(x) เนี่ยจะเป็นกราฟเส้นบน แล้วก็ gx เนี่ยนะครับจะเป็นกราฟเส้นล่าง นะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการหาพื้นที่ระหว่างเส้นโค้ง 2 เส้นนี้นะครับ บนช่วง ปิด a ปิด b เนี่ยนะครับ เราสามารถหาได้จากการตั้งอินทิเกรตตั้งแต่ a ถึง b ของ f(x) ลบกับ gx คูณอยู่กับ dx นั่นเองนะครับ